ให้สนุกสนุกกันไปเลยนะครับที่ผม
สวัสดีจ้า
ใหญ่ครับ
หนูเบาเสียงหน่อยลูก
ที่เรา rebrand แล้วหรือเรียกว่าเป็นคอลลาเจนกระป๋องทองไซส์ใหญ่
มากินข้าวเช้ากับยายจ้ะ
ของเรา
วันนี้ยายมีนี่ย้อนรอยวัยเด็กของยายนะปลาจ่อม
กระป๋องใหญ่นะครับวันนี้จัดเต็มไปเลย
ปลาจ่อมยายทำเองจ้า
เก้าร้อยเก้า
เอามาใส่พริกป่นแล้วก็
คือห้าเก้าเก้า
น้ำลายไหล
วันนี้เหลือเพียง
ผงชูรสหน่อยหนึ่ง
ถ้าซื้อทันนะครับสามกระป๋อง
อันนี้ผัดกะเพราจ้ะ
ครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะฮะลองคำนวณได้เลยนะครับวันนี้สามกระป๋องใหญ่จริงๆนะครับเคยขายถูกสุด
อันนี้ปลาจ่อมจ้ะ
เต็มอยู่แล้วสามเก้าเก้านี่ยิ่ง
มากินข้าวด้วย
ไซส์หนึ่งแสนมิลลิกรัมนะครับแต่วันนี้สามร้อยสามสิบสามบาทได้ไซส์กระป๋องใหญ่แบบนี้นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นมิลลิกรัมนะครับเป็นล็อตสุดท้ายเลยนะครับที่เพิ่งผลิตเลย
มาจ้า สวัสดีนะจ้าทุกคน
ต่อเนื่องนะครับ
โอ้โห ไฟเล่นแท็กซะแล้วเล่น
บาทนะครับโทรก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะฮะ
แวบวับแวบวับซะแล้วไฟ
ส่งต่อนะ
ไม่ได้เรื่องซะแล้ว
พี่ชายผมก็ทาน
มากินข้าวด้วยกันจ้าทุกคนจ้า นี่ยายมีปลาจ่อม
ปีนะฮะก็ต้องบอกว่าหลังจากทำงานหนักมาเนี่ยนะครับ
ปลาจ่อม
ตัวเองนะครับ
ตอนเด็กๆในยาย
กลับมาออกกำลังกายก็เลยมีแรงบันดาลใจ
ไม่มีอะไรกินก็นี่เนี่ยจ้ะ กินปลาจ่อม
ครับเฮียก็มั่นใจในวัยสี่สิบ
ปลาจ่อมคลุกข้าว
นะครับได้ร่วมประสบการณ์เดียวกันนะครับกินคอลลาเจนจากอามาโดนะฮะในราคา
น้ำลายไหล
เลยนะครับแต่ถ้าหยิบมือถือโทรให้ทันนะ
ปลาจ่อมเราทำเองจ้ะ
เพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะฮะวันนี้ย้ำอีกครั้งใครอยากได้แล้วยิงมาให้สายไม่ว่าง
อืมเปรี้ยวละ
นิดนึงครับ นะครับต่อให้สายไม่ว่างเนี่ยก็ได้สิทธิ์แล้วนะครับวันนี้จัดเต็มไปเลย หนึ่งพัน สิทธิ์สุดท้ายนะครับสามกระป๋องใหญ่จ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะฮะแล้วพอโทรมาสายไม่ว่างเนี่ยขอเวลาเพียงยี่สิบนาทีครับเดี๋ยวพนักงานสองร้อยชีวิตจะโทรกลับหา หนึ่งพัน สายที่โทรทันนะครับแล้วบอกแค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรและวันที่สะดวกให้เอาสามกระป๋องใหญ่คุ้มๆแบบนี้ไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะฮะเป็นล็อตสุดท้ายเลยนะครับที่เพิ่งผลิตเลยแล้วให้ทุกคนที่มือไวใจเร็วแล้วรักกันเนี่ยตุนเอาไว้กินต่อเนื่องนะครับวันนี้ซื้อสามกระป๋องใหญ่จ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับโทรมาก่อนเลยที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะฮะรีบโทรมาจองสิทธิ์นะครับแล้วก็รับสิทธิ์ของตัวเองนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครกินแล้วต้องกินต่อเนื่องนะครับแล้วกินด้วยโปรโมชั่นที่แรงขึ้นเรื่อยๆซึ่งวันนี้เนี่ยคงไม่มีโปรโมชั่นไหนแรงกว่านี้อีกแล้วนะครับเพราะว่า
ผัดกะเพรา เครื่องในไก่ เต้นผัดกะเพราเนี่ย
up size เนี่ยนะฮะนี่นะฮะจากสามกระป๋องเล็กเนี่ยเป็นสาม
พากันกินแต่ฮอทดอกข้าวไม่กินกัน
จ่ายเท่าเดิมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทโทรมาที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับนี่คือการบอกโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายที่
หัดตัดคลิปอย่างพ่องที่เต้น
คอลลาเจนกระป๋องทองมานะครับวันนี้จากสามกระป๋องเล็ก สามแสนมิลลิกรัมจ่ายเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยจ่ายเท่าเดิมเลยนะฮะแต่วันนี้ up เป็นสามกระป๋องใหญ่ครับรีบโทรมาเลยนะครับที่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งหรือไลน์แอดอามาโดนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนกันมาตลอดนะครับและแสดงความยิ ดีกับทุกคนที่โทรทันนะครับ
มาทุกครั้งที่เจอหน้าพี่เชนเลยขอบคุณค่ะ
หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมย้ำกันอีกทีคืนนี้สามีเงินผ่อนเห็นบอกเขาจะขอแต่งงานกันแล้วใช่ไหม
แน่นอนแล้วนี่ฉันก็อุตส่าห์โคบมาเป็นคุณอนุสนิยาเหมือนไหม
ไม่เหมือน
ผัดกะเพราเนี่ยอร่อยเนาะ
เหมือนเออสวยเหมือนกัน
คือคุณอนุสนิยาในเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมเขาชอบแบบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีเขาเรียกปอยเปียก
เนี่ย ฮะ เครื่องในไก่
ฉันไปเดินป่า
ตับ
ไม่ได้นะ
อร่อย
ใช่ไหมตั้งใจตั้งใจสวยเลยอ่ะสามทุ่มครึ่งหลังจบรายการทุบโต๊ะข่าวติดตามกันได้เลยนะครับฝากกันไว้
อืม มึงยังไม่ได้กินเลย
ลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกัน
อะไรก็ไม่กินอะไรก็ไม่กินนู้
ทำไมคุณถึงชอบมาหลบภัยอยู่ที่นี่คนเดียว
ถึงคุณจะนอนพักที่นี่ก็ได้นะผมรับรองว่าปลอดภัย
ขมที่ไหนเนี่ย
บอกแล้วไงว่ามึงอย่ามายุ่งกับผู้หญิงของกู
หนูก็พอรู้นะคะว่าคุณอังกาบเนี่ยรักแล้วก็เป็นห่วงอาชญามากมากซะจนบางครั้งก็ยอมทำเรื่องเลวๆเพื่อช่วยลูกตัวเอง นี่คุณคงจะลืมนะสิอาชญาว่าตอนที่เราคบกันน่ะคุณเองก็เคยหลงเสน่ห์ฉันมากแค่ไหน
ฮะ ปิดโทรทัศน์สิลูก เดี๋ยวเข้ามาใน YouTube โดนแบนอีก ได้ยินเสียงไอ้นั่นอีก ลิขสิทธิ์อีก หัดตัดต่อ YouTube เออให้มัน นั่นๆเก่งๆจะได้สร้างรายได้ได้ เล่นค่อยมันมีประโยชน์ที่โทรศัพท์อ่ะ กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะกดเนี่ยกดไลค์เนี่ยคุณผู้ชม ถ้าใครกดไม่เป็นนะกดตรงที่มีนิ้วโป้งมือกดไลค์จ้ะ วันนี้ยายจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า อิ่มแล้ว น้ำแต่เช้าเพราะอะไร
เพราะหนูร้อน
ที่หนูที่หนูบอกแม่เพราะอะไร ไม่อยากอะไร
ไม่อยากอาบน้ำเพราะวันเพราะวัน เพราะว่าแม่จะบอกว่า นี่ลูกอาบน้ำได้แล้วนะ